มาดู ลูฟี่ ฉบับแอนิเมชันน่าจะเป็นแอนิเมชันนะหรือคนแสดงผมก็ไม่แน่ใจนะมาดู ตอนเกียร์5นะ versus ไคโด
あいつらに匹敵する
มาแล้ว ลูฟี่ ฉบับคนแสดง หรือว่าเป็นแอนิเมชันที่ทำขึ้นนะไม่แน่ใจ
お前がどれほどのもんだってんだよ。
ผมมาดู onepiece เพราะว่ามีซีรีส์ฉบับคนแสดงนะใน Netflix ผมก็เลยเริ่มมาดู ก็มาดูรัดเอาเลย ดูตอนมันพีคนะ ตอนมันเป็นเกียร์5เป็นเทพนิกะ โอเค มันเท่กว่าในการ์ตูนอีกนะ โอ้โห